เด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงให้ความสำคัญในกิจการของกองทัพเป็นอย่างมาก เนื่องจากพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาทางทหารจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ประเทศออสเตรเลีย โดยพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกิจทางราชการทหารในตำแหน่งสำคัญหลายๆตำแหน่ง เช่นทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหม ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพหลากหลายด้าน รวมถึงด้านการบิน ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างจริงจังมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ที่ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเกือบทุกประเภท ทรงผ่านการฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ และการฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อครั้งที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่อิทธิพลมายังประเทศไทย ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่เขตรอยต่อบริเวณเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก และพื้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สร้างความเดือดร้อนต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมาก อีกทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จับอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ จนทหารตำรวจบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงห่วงใยทหารตำรวจและพสกนิกร พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่อันตรายเป็นการส่วนพระองค์ในหลายๆครั้ง